เรื่องเล่าเคล้าตำนาน ตำนานพรานสี่แห่งพนมดงรัก ในกาลก่อน เมื่อดงพนมดงรักยังอาบไปด้วยม่านหมอกและกลิ่นคาวสัตว์ป่า ยังเป็นที่เล่าลือถึงเสือสมิง ผีป่าพรายเขา และวิญญาณเฝ้าขุนเขา ได้มีการรวมตัวของพรานผู้ยิ่งใหญ่สี่คน ที่ต่างถืออาคมแก่กล้า เลื่องชื่อไปทั่วแผ่นดินอีสาน พรานสุน ชายโคราชผู้เคยลุยดงพญาไฟมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เขาเป็นผู้รู้วิชาอาคม ทั้งยันและเวทสาบสัตว์ จนเสือใหญ่ยังไม่กล้าเข้าใกล้ พรานทองใบ เพื่อนรักร่วมถิ่นโคราช ฝีมือแม่นธนู หอก และปืนขาบศิลา ว่ากันว่าลูกศรของเขาเมื่อเสกคาถากำกับแล้ว สามารถตัดวิญญาณสมิงให้ขาดออกจากร่างได้ พรานฤทธิ์พรายใหญ่แห่งมุกดาหาร เรื่องเล่าขานไปทั่วดงใหญ่ เขาคือผู้รู้ทางภูตผี มีสัมผัสเห็นผีป่าได้แต่ไกล และยังรู้จักเพลงผีล่อวิญญาณ ที่ใช้ทั้งต่อสู้และป้องกันภัย พรานวุฒิผู้เฒ่าแห่งพนมดงรัก นับเป็นผู้มีประสบการณ์สูงสุด รู้จักดงพงไพร รู้จักทั้งพิธีบูชาเจ้าป่าเจ้าเขา และคาถาปลุกวิญญาณสัตว์ พรานทั้งหลายต่างยำเกรง การรวมตัวครั้งแรก คืนเดือนมืดเสียงนกแสกก้องกังวานกลางดง พรานวุฒิได้จุดธูปเชิญพรานทั้งสามให้มารวมณริมห้วยโสมง ไฟกองใหญ่ส่องให้เห็นใบหน้าของทุกคน พรานวุฒิว่า ดงพนมดงรักบัดนี้มิใช่ดังเก่าแล้ว เสือสมิงจากชายแดนใต้ขึ้นมาป่วน วิญญาณผีบรรพกาลก็คลุ้มคลั่ง ราวกับกำลังมีผู้ปลุกให้ฟื้นคืน พรานสุนสบตาเพื่อนแล้วเอ่ยเสียงแข็ง ข้าได้กลิ่นคาวในล้มป่า กลิ่นนี้ไม่ใช่สัตว์ปกติ หากแต่เป็นเสือสมิงชั้นสูง หากไม่เร่งกำราบ ดงนี้จักเป็นถิ่นวิญญาณอาละวาด พรานทองใบหัวเราะเบาๆ พลางลูกธนู ดีแล้ว ลูกศรข้าร้อนรออยู่ หากได้ลองกับสมิงพวกนั้น จะรู้เลยว่าของใครแรงกว่า พรานฤทธิ์ยกขันน้ำมนต์ขึ้น ชำเลืองตาไปยังความมืดรอบกองไฟ ท่านทั้งหลาย จงฟังเสียงดงเถิด ข้ามองเห็นเงาเคลื่อนไหว อยู่ใต้ต้นตะเคียน พวกมันรู้แล้วว่าเราจะมา เมื่อกล่าวจบ เสียงหอนหวยหวนก็ดังขึ้นจากหุบเขา คล้ายเสียงเสือ แต่ยาวเย็นดั่งเสียงผี คราวนั้นทุกคนจึงรู้ว่า การผจญภัยได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว